กับล้ออันนั้นมัน
ชุดเพลาล้อฮ่องเต้ ไปเทพสถิตชัยภูมิ แล้วก็มีล้อสูง 120 เซน หนึ่งคู่นะคะ ไปพร้อมกันเลยที่ส่งหม่องเดียวกันค่ะ กับชุดเพลาล้อ
ก็ได้เลยว่าไง
ล้อสูงหนึ่งคู่นะคะ ลูกค้าบอกเอาแปลนแบบนี้เนาะ นี่คือสั่งทำนะคะ สั่งทำรูปแบบของลูกค้ากำหนดให้นะคะ ไปเทพสถิตค่ะ ชัยภูมิ พรุ่งนี้จัดส่งนะคะ พรุ่งนี้จัดส่งให้ ตอนนี้แพ็คก่อนนะคะ ส่งไม่ทันวันนี้ เพราะว่า 4 โมงแลงแล้ว ขนส่งปิดแล้วนะคะ เอาเป็นส่งพรุ่งนี้นะคะ กับชุดเพลาล้อนะคะ นี่เลย กำลังแพ็คค่ะ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เด้อ 0833462232 ช่างเปา confaorai ค่ะ